ไปออกกำลังกายกัน อ้า
อ้าวมันปิดปรับปรุงไม่ให้เข้าไปอะค่ะพี่
ว
โอ้จริงด้วยเขาเพิ่งเห็นในไลน์หมู่บ้านว่าเขาจะปิดปรับปรุงอ่ะ
โอ้งี้เราก็ไม่ได้ออกกำลังกายกันแล้วดิ
ใช่ค่ะ
ไปกลับบ้านไม่ได้ออกแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยมาใหม่ละกัน
งั้นเรากลับไปดูหนังกันดีว่าวะ
เออก็ได้
เฮ้ย นั่นเขากำลังลากอะไรเข้าไปในนั้นน่ะ งั้นแอบตามไปดูดีกว่า
ไปดูซีรีส์ดีกว่าไปขึ้นรถ
โอ้ยลมเย็นดีเลย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อะไร
นี่ วีว่าอยู่ไหนอะทำไมไม่เห็นน้องเลยอะ ฮะนี่เขาไม่เห็นน้องแต่เมื่อกี้แล้วนะ
เออใช่ เมื่อกี้เขาจำได้ว่าเราเดินตามกันมาติดๆเลยนะ
เฮ้ยนี่ อย่าบอกนะว่า โอ้ย วีว่าตัวใสจริงๆเลยไปรีบไปดูน้องกัน
เกือบไปแล้วแม่ล่ะเรารีบไปดีกว่า เหนื่อยจังเลย แล้วนี่รปภคนเมื่อกี้เขาเอากล่องไปไว้ไหนเนี่ย ในห้องนี้หรือเปล่า ฮะ ประตูชำรุดห้ามเข้า แต่ว่ารปภคนเมื่อกี้ก็เพิ่งเข้าไปเองไม่ใช่เหรอแปลกๆนะเนี่ย ห้ามเข้าแล้วไงยังไงวันนี้เราก็ต้องรู้ให้ได้ว่าในกล่องนั้นน่ะมันมีอะไร เฮ้ยนี่ไงกล่อง ว้าว
เฮ้ยนี่วีว่าไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้นั่นดิ
เร็วๆจริงเลยไม่ใช่ว่าไปสนที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
โอ้ย
งั้นแยกกันหาแล้วกันเขาไปทางนี้
เออเขาไปทางนู้น
โอ้ไป วีว่า
อุ้ยนี่ไงต้องเป็นกล่องของเล่นใหม่ที่พี่ๆบอกแน่เลยไหนลองแกะดีกว่า
วีว่า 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 โอ๊ยหายไปไหนของวีว่าเนี่ยวีว่า วีว่า
วีว่า วีว่า วีว่า โอ๊ยตรงนี้ก็ไม่มี เฮ้ยหรือว่าจะอยู่ข้างนอกวีว่า
วีว่า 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 โอ๊ยห้องนี้ก็ไม่อยู่อ่ะงั้นกลับไปหาวาก่อนแล้วกัน
โอ๊ยวีว่า วีว่าอยู่นี่หรือเปล่า โอ๊ย ระเบียงข้างนอกก็ไม่มีอ่ะ ไปหาพี่วาวก่อนละกันพี่วาว
พี่มาช่วยหนูด้วยหนูติดอยู่ข้างในนี้ พี่มาช่วยหนูด้วยหนูติดอยู่ในนี้พี่มา พี่มาหนูติดอยู่ในนี้พี่มา พี่มา พี่มาหนูติดอยู่
วาเป็นไงทางนั้นเจอน้องปะ
เฮ้อพี่วาวเจอปะ
วันนี้ก็ไม่เจอเหมือนกันน่ะ
โอ๊ยแล้วนี่วีว่าไปอยู่ไหนเนี่ย
นั่นดินี่มันก็มืดแล้วนะ
โอ๊ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
นั่นดิ
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นเสียงวีว่า ไปดูกัน เมื่อกี้เขาได้ยินเสียงวีว่ามาจากในห้องนี้จริงนะพี่วาวพี่วาวก็ได้ยินใช่ไหม
เออเขาก็ได้ยินเหมือนกัน แต่ว่า ในห้องนี้มันดูเหมือนไม่มีคนอยู่เลยอ่ะแถมประตูก็ยังล็อกอีกอ่ะ
เออก็จริงแต่เขามั่นใจว่าเราต้องอยู่ในห้องนี้จริงๆนะ
นี่น้องครับทำอะไรกันเนี่ย ดึกดื่นแล้ว
อ๋อคือ
รู้ไหมเนี่ยมันเป็นเขตห่วงห้ามเนี่ยป้ายเขาเขียนบอกอยู่ รีบๆกลับได้แล้ว เร็วๆดิน้อง ดึกดื่นแล้วเนี่ย
อะไรอีกวะเราบอกว่าเขากลับมาอีกหรอก
พี่วาวเขามั่นใจยังไงพี่ว่าก็ต้องอยู่ในห้องนั้นแน่ๆเขาได้ยินเสียงน้องจริงๆเราสองคนอ่ะก็แค่ต้องหาทางเข้าไปในห้องนั้นให้ได้ไม่ว่าจะทางไหนอ่ะ
ว้า มันจะดีเหรอวะ
เออไปเร็วเดี๋ยวเขากลับมาไหม พี่วาวเขาว่าเราสองคนอะต้องหาทางเข้าไปในห้องนี้ให้ได้ เฮ้ยเฮ้ยวาเห็นปะตรงนั้นอะมันมีหน้าต่างอยู่ เราเข้าจากตรงนั้นก็ได้นะ โอ้ไปงั้นไปกัน อันนี้เราวะโอเคเฮ้ยไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกด้วยเร็วมา ถึงยัง มาพี่วาขึ้นมาเร็ว1 2 3 อ๋อ โอ้ย โคตรเหนื่อยเลยจริง
ทำยังไงดีเมื่อไหร่พี่พีจะมา
โคตรเหนื่อยเลยขึ้นไม่ได้ เฮ้ยพี่วาวนั่นมันกิฟของวีว่านี่อ๋อใช่จริงด้วย ไหนเนี่ยเฮ้ยนี่มันกิฟของวีว่าจริงๆด้วยแปลว่าวีว่าต้องอยู่ที่นี่แน่ๆ เฮ้ยอยู่ห้องไหนอะเฮ้ยหรือว่า เราจะอยู่ในห้องนี้ ล็อกไป เอ้าล็อกอะ ว้าวกลับไป1 2 3 วีว่า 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 วีว่าวีว่าเป็นยังไงบ้างวีว่ารีบพาน้องกลับบ้านแล้ว ไปเลย รีบพาน้องกลับบ้านแล้ว
พี่
ถึงแล้วเหรอวีว่า
พี่มารับหนูแล้วเหรอคะ
แต่ว่าตอนเนี้ยพวกเราสามคนอ่ะรีบกลับบ้านกันเถอะใช่รีบไปจากที่นี่เถอะ
โอเค
รุ่นน้องแบบหนูพอจะเป็นจะสีชมพูพี่ได้ไหมแอบรักแอบมองพี่ในใจใจแอบต่อไปนานเท่าไรรุ่นน้องแบบหนูไม่เจ้าชู้บอกเลยไม่หลายใจไม่อยากเป็นแล้วพี่น้องกับพี่ชายอย่ามัวมองนานให้รักทำงานหน่อยได้ไหม